การประกาศถอนตัวออกจากการชิงตำแหน่งตัวแทนพรรครีพับลิกันของนิกกี้เฮลลีย์ทำให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงปลายปีนี้ น่าจะเป็นการกลับมาพบกันของมวยคู่เดิมเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ เกิดขึ้นท่ามกลางคำถามตัวโตๆว่าฐานเสียงของเฮลลีย์จะหันไปสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์หรือโจไบเดน
In all likelihood, Donald Trump will be the Republican nominee when our party convention meets in July. I congratulate him and wish him well. I wish anyone well who would be America's president. Our country is too precious to let our differences divide us.
นิกกี้เฮลีย์ อดีตผู้แทน
Just over a year ago, I launched my campaign for president.
ถาวรสหรัฐ ประจำองค์การสหประชาชาติ และอดีตผู้
When I began, I said the campaign was grounded in my love for our country.
ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนา ประกาศ ถอนตัวจากการลงชิงตำแหน่งตัวแทนพรรครีพับลิ กัน
Just last week,
เพื่อชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ หลังจากผ่านพ้นศึกเลือกตั้งขั้นต้นใน 15 รัฐและ 1 เขตปกครอง ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ หรือ Super Tuesday เฮลีย์คว้าชัยชนะในรัฐเวอร์มอนต์เพียงรัฐเดียวเท่านั้น การประกาศถอนตัวของเธอจึงเป็นการปูทางไปสู่การแข่งขันนัดล้างตาระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนในศึกชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้ แม้ว่าสุนทรพจน์ของเฮลีย์จะแสดงความยินดีและย้ำประเด็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในพรรครีพับลิกัน แต่เธอก็ยังไม่ได้ประกาศสนับสนุนทรัมป์ในการลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีเหมือนอดีตผู้ท้าชิงคนอื่นๆที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้ เฮลีย์ระบุว่าจากนี้ขึ้นอยู่กับทรัมป์แล้วว่าจะสามารถกวาดเสียงสนับสนุนทั้งจากคนในและคนนอกพรรคที่ไม่ได้ชื่นชอบเขาได้หรือไม่ เมื่อเฮลีย์ถอนตัวจากการแข่งขันอย่างเป็นทางการ คำถามถัดไปก็คือกลุ่มผู้สนับสนุนของเธอจะเทคะแนนไปให้ใคร
And I will say this for all of you that are going to ask about 2020.
ทั้งทรัมป์และไบเดน ต่างส่ง สารไปถึงกลุ่มผู้สนับสนุนเฮลีย์
No, I'm not running for 2020. I can't promise you.
ให้หันมาเทคะแนนให้กับพวกเขา ทรัมป์ประกาศว่าสามารถเอาชนะเฮลีย์ได้อย่างเบ็ดเสร็จในศึก Super Tuesday และเชิญชวนให้กลุ่มผู้สนับสนุนเฮลีย์มาร่วมทีมอันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ขณะที่ไบเดนใช้คำพูดถ้อยทีถ้อยอาศัย อ้าแขนต้อนรับกลุ่มผู้สนับสนุนเฮลีย์ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ากลุ่มสนับสนุนเฮลีย์ประกอบไปด้วย 3 ประเภทหลักๆ คือกลุ่มไม่เอาโดนัลด์ทรัมป์ กลุ่มไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และกลุ่มภักดีต่อพรรครีพับลิกัน ซึ่งยึดมั่นตามแนวคิดอนุรักษ์นิยมดั้งเดิม ไม่ใช่การเมืองแบบที่ทรัมป์เล่น เมื่อฐานเสียงของเฮลีย์ประกอบไปด้วยกลุ่มผู้สนับสนุนรีพับลิกันที่ต่อต้านทรัมป์และกลุ่มไม่ฝักใฝ่พรรคใด ฐานเสียงกลุ่มที่เป็นผู้จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย อาศัยอยู่ตามชานเมือง และมีแนวคิดทางการเมืองแบบกลางๆ ไม่เทไปซ้ายหรือขวาสุดทางกลุ่มนี้ อาจจะกำลังกลายเป็นกลุ่มที่กุมอำนาจอยู่พอสมควรในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี เพราะจะเป็นคะแนนที่จะมาช่วยชี้ขาดระหว่างเสียงของสองขั้วที่หนุนทรัมป์หรือไบเดน
I would swing towards Trump. Absolutely.
And I hope all her supporters vote for Biden.
And why is that?
Because the other person's a criminal.
I'm not going to support Trump no matter what. I don't want to support Biden. So between a rock and a hard place, looks like.
หรือท้ายที่สุดแล้ว คนกลุ่มนี้อาจตัดสินใจไม่เลือกใครเลย เนื่องจากไม่ปลื้มกับตัวเลือกทั้งสอง